รับประทานแป้งแบบนี้ทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนทานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นเบาหวานครับสำหรับคลิปนี้นะครับหมอก็จะมาพูดข้อดีของการรับประทานแป้งเชิงซ้อนนะครับแป้งเชิงซ้อนคือแป้งที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการกรรมวิธีทางอุตสาหกรรมนะครับไม่ผ่านการขัดสีไม่ผ่านการขัดขาวใดๆนะครับประกอบไปด้วยมันฝรั่งแท้นะครับมันเทศมันม่วงฟักทองเผือกแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดสำหรับคนไทยก็คือข้าวกล้องนั่นเองนะครับข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือการรับประทานแป้งเชิงซ้อนนะครับจะมีค่ากลูโคสอินเด็กซ์ค่อนข้างต่ำนะครับไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเพราะฉะนั้นก็จะไม่ตัดเก็บไปเป็นไขมันและไม่ทำให้เราอ้วนนั่นเองครับส่วนข้อที่สองนะครับด้วยเหตุผลเดียวกันก็จะทำให้เราห่างไกลจากโรคเบาหวานนั่นเองนะครับเมื่อเรารู้ว่าน้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยส่งผลให้เกิดการอักเสบในร่างกายจากสารประกอบเชิงซ้อนกับโปรตีนและก็ trans fat นะครับกับน้ำตาลเนี่ยทำให้เกิดสาร เอ จี อี หรือว่าสารแก่หรือว่าสารการส่งเสริมการอักเสบในร่างกายที่ทำให้เราแก่เร็วขึ้นแล้วก็ทำให้เราเป็นมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีข้อที่สามก็คือทำให้สาร เอ จี อี ตรงนี้เนี่ยไม่เกิดขึ้นนั่นเองครับส่วนข้อดีข้อที่สี่ก็เป็นข้อที่คนสมัยใหม่ที่รับประทานข้าวขัดขาวเนี่ยขาดไปก็คือเรื่องของวิตามินแร่ธาตุนะครับแล้วก็โปรตีนที่สำคัญที่อยู่ในแป้งเชิงซ้อนเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะในข้าวกล้องเนี่ยจะมีวิตามิน บี หนึ่ง ที่สำคัญมากๆที่ช่วยบำรุงปลายประสาทป้องกันโรคเหน็บชาได้นะครับเป็นสิ่งที่คนที่รับประทานข้าวขัดขาวจะขาดไปนั่นเองครับส่วนข้อที่ห้าเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือการรับประทานแป้งเชิงซ้อนข้าวกล้องจะทำให้เราอยู่ท้องนานขึ้นอิ่มนานขึ้นและไม่ต้องหิวบ่อยนั่นเองครับนี่ก็เป็นห้าข้อดีของการรับประทานแป้งเชิงซ้อนหรือข้าวกล้องที่หมออยากจะรณรงค์ให้คนไทยทุกคนนะครับหันกลับมากินข้าวกล้องหรือว่าแป้งเชิงซ้อนแบบคนโบราณนะครับจะได้มีสุขภาพที่ดีและไม่เป็นโรค เอ็น ซี ดี และโรคมะเร็งนะครับและยังห่างไกลจากโรคเบาหวานอีกด้วยนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาทางใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวหมอจะเข้ามาอ่านแล้วก็เข้ามาตอบทุกคำถามด้วยตัวเองเลยนะครับฝากกดติดตามช่องหน้าเด็กสุขภาพดีด้วยวิธีหมอฟิลด้วยนะครับ